สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านมนุษย์เงินนะฮะ เหลืออีกเพียงแค่หลายๆอันก็จะเก็บครบดาบสั้นทั้งหมด ถ้าเราจะมาเก็บ Ivory Sticker นะครับ ที่ด่านนี้กันนะครับ หมู่บ้านมนุษย์เงินนี้ก็มาได้ง่ายๆนะครับ หลังจากนี้นะฮะ ทะเลสาบเออร์เนียนะครับ แล้วก็ลอดมาเข้าไปข้างในนะฮะ ที่มาเก็บเหรียญศิลาลับนะครับ แต่ที่นี่จะมีอาวุธอยู่อย่างหนึ่งนะให้เราเก็บนะครับ เดี๋ยวผมจะไปหาเก็บดูนะฮะ มันอยู่ที่ใดนะครับ เดี๋ยวผมจะข้ามไปฝั่งนู้นดูสิฮะ ว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะใช้ไฟเนี่ยแล้วก็ติดไฟที่ไข่ด้วย <laughs> ไฟห้อยที่ไข่ ใครเนี่ย เจ้ามนุษย์เงินตัวนี้มีเวทมนต์คาถาด้วย โอ้โห หิ่งห้อย ใครอีกไหม มีอะไรอีกไหม ตัวอะไรเนี่ย เสียบแม่งเลย ใครเนี่ย อ้อ พวกแกทำอะไรอยู่ที่นี่เนี่ย ฟู มีของให้เก็บชิ้นหนึ่งนะ ดาบผลึกแก้วนั่นเองนะครับ แม่เจ้า ฮ่าฮ่าสุดยอดเลย ดาบผลึกแก้วเป็นเช่นไรเรามาดูซิ <laughs> กลายเป็นว่า คลิปนี้มาดูดาบผลึกแก้วซะงั้นนะ ดาบผลึกแก้วนะครับ อยู่ในหมวด ดาบปกตินะฮะ ดาบผลึกแก้วบริสุทธิ์ไม่อาจสร้างได้ด้วยมนุษย์นะครับ อาบด้วยพลังเวทพลังโจมตีตามความฉลาดนะ มนุษย์ผลึกแก้วปริศนาคอยปกป้องผลึกแก้วชั่วนิรันดร์เชื่อกันว่าเพื่อสักวันหนึ่งผู้สร้างกลับมาเขาจะอ้อนวอนขอให้สร้างพวกเดียวกันเพิ่มนะฮะ อ๋อคือมนุษย์พวกนี้มันมนุษย์หัวแข็ง ผมแข็งไม่ยอมสระผมนะพระเจ้าก็เลยลงโทษนะครับ ว่ามีแค่นี้ก็พอแล้วกูเหม็นหัวพวกมึงเหลือเกิน <laughs> ไม่ใช่ คือมันมีจำนวนน้อยว่างั้นเถอะ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเทสเจ้าดาบอันนี้กันนะครับ เราจะมาทดสอบนี่นะครับ ดาบนะ ดาบสายเวทนะครับ ก็งงเหมือนกันว่าอะไรยังไง เรามาดูนะครับ <laughs> FP ใช้ 6 นะครับ น้ำหนัก 4.5 นะครับ เรียกว่า เป็นดาบที่ ใส่อะไรไม่ได้เลยนะ ไม่สามารถเคลือบอะไรได้เลยนะครับ แม้กระทั่ง ผมจะลองใส่อุปกรณ์เป็นเคลือบอะไรสักอย่าง นี่เคลือบเวทนะฮะเคลือบเวทเพิ่มเติม เคลือบได้ไหม เคลือบไม่ได้นะครับทำอะไรไม่ได้เลย ดาบนี้ก็ถือกันเพียวๆเลยแล้วกันนะฮะ เอาละ เราจะมาลองกับพี่คนนี้ดูนะฮะ พี่เขานี่น่าจะแพ้ผม <laughs> เขาแพ้มานักต่อนักแล้ว เสียบข้างหลังดูสิฮะ ชึก ก็ตายอยู่นะ เป็นท่าหมุนตัวฟันนะครับ ชั่ว เพื่ออะไร ชั่ว ได้แค่นี้เหรอ ชั่ว ชั่ว ได้2ทีนะฮะ มาไอ้หนู ชั่ว ชั่ว ชวบชวบ ชวบชวบ เหมาะสำหรับ ในที่แคบนะครับสายเวทนะฮะ สายเวทที่ถูกโจมตีในที่แคบนะครับ มันเป็นการฟันรอบตัวนะฮะ เดินมั่วๆไปก็ฟันได้นะครับ <laughs> ดีไหมเดินไปมั่วๆฮะ ดีตรงนี้ครับไม่ต้องล็อกเป้านะฮะ เดินมั่วๆไปเลย อยู่ไหนแก แค่หันหน้าเดินไป ใช้ FP ก็น้อยเราก็แค่หมุนตัวฟันก็ตายแล้วดูทีฮะเจ๋งดีนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเราจะไปให้มันมาเยอะๆเลยนะฮะ เราจะเรียกมันมาเยอะๆเพื่อความมันของสายเวทนะครับ มันน่าจะเป็นดาบที่ดีเลยนะ ว่าไหมฮะ ถึงเจ้าดาบ CRYSTAL Sword นี่นะครับ ตัวนี้ physical เริ่มต้นนะครับเขาสูงมากเลยนะฮะได้ถึง106หน่วยเลยนะครับ เรียกว่าสูงสุดในบรรดาทั้งหมดตั้งแต่เริ่มแรกดาบเลยนะครับ ของสายดาบนี้นะฮะไม่ว่าจะแคเลียนไนท์หรือว่าลาซูลีนะฮะวอลฮอกแคนซอสนะครับ แล้วก็ น้ำหนักเขานะฮะ 4.5 แน่นอนเขาก็ต้องมีเยอะอยู่แล้วเพราะว่าดาบที่ แรกๆก็เบากว่านี้หมดเลยนะครับ แล้วก็ critical ให้100นะฮะ ส่วน strength นะมาที่ความต้องการมันที่ 13 เลยนะครับแล้วก็ Dex ที่ 10 นะฮะ เราก็มีความฉลาดมา 15 เลยนะครับต้องพึ่งฉลาดถึง 15 นะฮะ ท่าที่ได้ก็เป็น spinning slash นะครับ เป็นดาบที่ไม่สามารถเคลือบอาวุธได้นะฮะแล้วก็ไม่สามารถใส่อะไรได้อีกเลยนะถือเพียวๆเลยนะครับ คราวนี้มันเหมาะกับสถานการณ์ของนักเวทอย่างไรนะครับ นี่สายเวทต้องถือนะฮะ ถ้ามีหน่วยเวทเยอะก็ยิ่งแรงนะครับ เดี๋ยวผมจะเรียกเข้ามานะฮะเฮ้ยเรียกดิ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 ปูฟูดปูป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 ูดโอ้ยทิมกูซะได้ มาไอ้หนู เอาละได้เวลาหมุน spinning slash โอ้โหตายแล้ว spinning slash spinning <laughs> หมุนกูหมุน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  spinning slash spinning slash spinning slash โอ้โห โอ้โชโชโช ใครจะมาสู้ข้าข้านี่แหละคนเดียวก็เอาอยู่ไปไงฮะแบบว่ามีงงอะอะไรอะตายหมดเลยแป๊บเดียว หนีเลยอะบอกเชื่อลุมมันไม่ได้แม่งโหด โหยมันเก็บหินบ้านเราไปด้วยอะ ฮะเป็นไงฮะติดไฟที่ไข่ก็จะรู้ว่าเป็นchannel SerYam นะครับ นี่ก็เป็นดาบอีกอันหนึ่งฮะที่ spinning slash นะครับ ซึ่งปกติดาบของสายเวทก็จะเป็นดาบแคเรียอะไรพวกนี้จะฟันตรงๆนะครับ แต่นี้มันเป็นการฟันรอบตัวนะ f o r e l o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  ดูดิฮะโอ้โห work เลยกด 2 ทีนะครับ ถ้าฟันหนักล่ะ ฟันหนัก ฟันหนักก็ฟันอย่างนี้นะ นี่คือฟันแบบปกตินะครับ เดินฉับ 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 ประมาณ 4-5 ทีนะครับ แต่ถ้า spinning slash นี่ฟันกลุ่มมาเลยนะชวบนี่ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในโหมด RP ต่อ